สวัสดีครับผม อันนี้มาอัปเดตสาให้ชมนะครับนี่ เป็นบ่อพักน้ำนะครับนี่ บ่อพักน้ำแบบ ลึกนะครับ ความลึกก็ถ้าในแนว ไอ้ ลาดเอียงนะครับนี่ก็ประมาณ แปดเมตรนะครับ ถึงพื้น จาก ไอ้ซานตัวนี้นะครับ ลงไปหาก้นบ่อแปดเมตรนิดๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ชม พามาชมไอ้ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำที่ดูดออกไปใช้งานนะครับ แล้วก็ พามาชมน้ำนำ ตัวนี้น้ำนะครับที่เห็นเป็นไอ้ แรงปั๊มซับเมิร์สนะครับ แรงเครื่อง ออกมาแฮงแล้วนะครับนี่เพราะว่า น้ำมันอ่อนแล้วนะครับ ถ้า ช่วงเดือน กุมภามีนานะครับน้ำมันจะอ่อน น้ำมันจะออกมาแฮงนะครับบ่คือช่วง หน้าฝนหรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงนั้นน้ำมันจะออกแฮง เต็มท่อเลยนะครับตอนนี้ประมาณ ครึ่งท่อนะครับ ออกมาแฮงก็เลย เอามาลงสระนะครับถ้าเอาไปดันสายน้ำนะครับ สายน้ำมันจะบ่พุ่งครับเพราะว่า แรงน้ำมันบ่แฮงนะครับ เพราะว่าสายน้ำผมมันไกล มีทุกระยะนะครับมีไปแต่สามสิบเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรหกสิบเมตรนะครับ มันก็เลย บ่มีแรงดันนะครับ เพราะว่าสายน้ำมันไกล ต้องเอามา พักใส่บ่อนะครับเพราะว่าเปิดลงบ่อนี่ เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำก้นบ่อมันสามารถสูบได้นะครับก็เอาได รอบเร็วนะครับสูบออกไป ของผมใส่อยู่สองโตนะครับไดรอบเร็ว ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าเบิดนะครับยังบ่ทันมีระบบ ไอ้พลังงานแสงอาทิตย์เพราะว่าตอนนี้ยังหางบประมาณอยู่ <laughs> เงินยังไปเที่ยวอยู่บ่ทันมา ไอ้ ตัวนี้นะครับ แรงแรงเครื่องสามารถแรงเครื่องใส่หม้อห้าแอมป์นะครับ ใส่หม้อห้าแอมป์ ปั๊มตัวนี้นะครับสองแรง ปั๊มตัวนั้นก็สองแรงเป็นปั๊มไอ้ หอยโข่งนะครับปั๊มหอยโข่ง ทางบ้านเอิ้นไดรอบเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นแรงเครื่อง ท่อส่ง นิ้วเครื่องนะครับแล้วก็ท่อดูดนิ้วเครื่อง ตัวนี้สเปคเครื่องอยู่ที่ไอ้ สามพันรอบนะครับต่อ คืออยู่ไกลแท้ ความเร็วรอบครับ สามพัน รอบต่อนาที ไอ้กินกระแสอยู่ที่ สิบจุดห้า แอมป์ ได้น้ำอยู่ที่ สี่ร้อย ลิตรนะครับนี่ ตอนนี้ถือว่าได้น้ำบ่หลาย สี่ร้อย ลิตรนะครับ ต่อนาที ตอนนี้ยังเปิดไปใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกตัวที่สองครับ ตัวนี้เพิ่งปิดไปนะครับ เพราะว่ามันทั่วแล้วนะครับ ปกติผมเปิดสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ หม้อสิบห้าแอมป์นะครับ ตัวนี้สองแรง แล้วก็เครื่องนั้นอีกสองแรง สามารถเปิดพร้อมกันได้นะครับ ครับตัวนี้สเปคเครื่องของเขา ตัวนี้สองเอ้ยใช่ละเอ้ย สองพันสามร้อยวัตต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ต่อนาที ความเร็วของมอเตอร์นะครับที่มันหมุน ตัวนี้ได้น้ำหลายนะครับนี่ หกร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับนี่ ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ เก้าจุดแปด แอมป์ ตัวนี้ถือว่ากินกระแสหน่อยนะครับ ไอ้กินไอ้ตัวไอ้ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับนี่ ไอ้ตัวนี้ห้าสิบเฮิรตซ์ สามสิบห้าไมโคร เป็นคาปาซิเตอร์นะครับ สามสิบห้าไมโคร ปิดไป ตัวนี้ท่อดูดขึ้นมาสองนิ้วนะครับ ดูดขึ้นมาสองนิ้ว กระทรงสองนิ้ว มาลดเอานะครับ เพราะว่าท่อเมนของผมนิ้วครึ่ง มาใส่ขอลดเอา ครับตัวนี้เป็นขอลดสองนิ้วนะครับ ลดไปนิ้วครึ่ง เป็นขอลด นี่บ่ทันได้เมียน อุปกรณ์ พอดีเพิ่นมาหรือสา มาชม เลยมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ จกหลอกสาแล้วนะครับ เป็นบ่อพักน้ำนะครับ เป็นสวนข้าวโพดบัดนี้ ข้าวโพดก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับ ตัวสูงตัวต่ำ เพราะว่าดินมันแห้งนะครับ ดินมันเป็นคล้ายๆขี้เถ้านะครับ น้ำบ่ถึงมัน มันก็ความชุ่มบ่มี มันก็เลยขึ้นบ่เสมอกัน พื้นที่สิบไร่ เอ้ย สิบสองไร่นะครับ ได้สิบไร่นี่ก็ภูมิใจแล้วนะครับ เอาทุนคืน ลงทุนไปหลายเติบนะครับ ฝุ่น ปุ๋ย แล้วก็ยาฉีดแหน่นะครับ เจาะน้ำ ปั๊มนะครับ ปีนี้เอาทุนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปีหน้ามีทุนจั่งเริ่มกันใหม่อีกนะครับ นะครับ มาอัปเดตให้ชม ใส่นี่ผมต่อลงไปนะครับไอ้สองท่อนเคิงเพราะว่าถ้าสองท่อนมันแปดเมตรนะครับ มันดูดบ่ได้มันต้องให้มันไอ้ slope ไปอีกนะครับให้มันให้อยู่แนวแนวนอน ตัวนั้นก็เป็นหัวกะโหลกใส่ท่อไอ้ใส่ จันร่อนนะครับ เพื่อบ่ให้มันตกลงดิน ข้างล่างก็ใส่ ผ้ากระแยงนะครับครอบหัวกะโหลกไว้ใส่เพลาน นะครับเป็นน้ำ น้ำแรงเครื่องที่มา ถ้าแม่นเขาหัวสปริงเกอร์ก็ได้หัวเดียวนะครับ ก็เลยเอาลงสา ให้มันอยู่ที่ ระดับน้ำ ดูดได้นะครับ ปั๊มรอบเร็วดูดได้ก็คือดูดออกไปนะครับ ตอนนี้สวยงาม ก็ถือว่าใส่ค่าไฟหลายอยู่นะครับ ค่าไฟเสียหลาย เพราะว่า มันใส่ไฟ สองสองเทื่อนะครับ คือเทื่อหนึ่งก็คือเทื่อแรกก็คือดูด จากซับเมิร์นะครับ ลงมาใส่บ่อ แล้วก็เทื่อที่สองก็คือสูบน้ำ ไป เข้าสวนนะครับ แต่ว่า ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับน้ำมันจะออกดีเพราะว่าน้ำมันจะเสมอต้นเสมอปลายเพราะว่า แรงดันน้ำมันได้นะครับ ก็ประหยัดเวลาลงมาอยู่นะครับ เพราะว่ามันเปิดบ่โดนนะครับ ตัวนี้มันได้สองสาย เพราะว่ามันสองแรง แต่ว่าตัวนั้นแต่ก่อนน้ำแห้งๆผมก็ได้ สายเดียว ถ้าสองสายมันพุ่งต่ำแรงครับ ก็เลยอัดให้มันได้สายเดียวนะครับ คือมั่วแท้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ชมนะครับ เพียงส่ำนี้ ถ้าช่วงที่ อัปเดตข้าวโพดนะครับ หรือว่ามีเรื่องใดอัปเดตให้ชมอีก ก็ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจนะครับ ให้มาตลอดนะครับทั้งๆที่ น้ำเบิดนะครับ น้ำเบิดก็ยังส่งกำลังใจมาให้นะครับก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม